ทางด้านท่านพ่อเมืองนครปฐมก็ยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์จังหวัดนครปฐมนะครับพร้อมกับขอความร่วมมือชาวนครปฐมให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับเจ้าที่นะครับเพื่อให้การควบคุมป้องกันโควิด -19 เป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับพร้อมด้วยนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมและแพทย์หญิงจุธาพรสามแสงทองหัวหน้าฝ่ายแผนงานและยุทธศาสตร์โรงพยาบาลนครปฐมนะครับแถลงสถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับโดยล่าสุดจังหวัดนครปฐมมีผู้ป่วยยืนยันแล้ว 8 ราย ซึ่งเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร ซึ่งผู้ป่วย 3 รายแรกนะครับมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนแล้วส่วนอีก 5 รายนั้นเพิ่งทราบผลและอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับโดยทั้ง 8 รายเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครปฐมในส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก็นำไปกักกันตัวเพื่อดูอาการ อย่างไรก็ตามยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับแต่ได้เพิ่มมาตรการในการควบคุมป้องกันโควิด -19 เพื่อไม่ให้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้นนะครับพร้อมกับขอความร่วมมือให้ประชาชนนั้นให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อควบคุมผู้ที่มีความเสี่ยงไม่ให้เกิดการระบาดของโรคนั้นขยายตัวต่อไปอีกนะครับ
ค่ะ
ทางด้านนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะกลุ่มที่มีโอกาสเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะครับการควบคุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาในพื้นที่นะครับแล้วก็ชาวกัมพูชาด้วย
อืมค่ะ
นะครับการป้องกันการลักลอบข้ามแดนรวมถึงกรณีการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาคร สำหรับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับมี 1,329 คนนะครับซึ่งมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและอยู่ในความดูแลของนายจ้างคนไทยทั้ง 150 รายและทั้งหมดนั้นได้รับการตรวจคัดกรองซึ่งก็ไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด ส่วนที่ตลาดสี่มุมเมืองอำเภอคูคตตำบลคูคตนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็ลงพื้นที่ตรวจแรงงานกลุ่มเสี่ยงที่ตลาดสี่มุมเมืองและวางมาตรการป้องกันโดยทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อทำการตรวจคัดกรองแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวที่มีประวัติเชื่อมโยงกับการค้าอาหารทะเลจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 30 คนโดยวิธีการตรวจห้องปฏิบัติการในพื้นที่พร้อมกันนี้สถานประกอบการก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการเข้มงวด 10 ข้อเพื่อร่วมกันป้องกันโรคอย่างต่อเนื่องครับ ทางด้านของนายสมบูรณ์ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทก็แถลงผลการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมด่านตรวจป้องกันการระบาดของโควิด -19 ที่ด่านตรวจหน้าสวนนกจังหวัดชัยนาทหลังจากมีกระแสข่าวระบุว่ามีผู้อพยพมาจากจังหวัดสมุทรสาครเข้ามาในจังหวัดชัยนาทจำนวน 29 คนนั้น
ค่ะ
ไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งที่ผ่านมามีผู้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่เสี่ยงมาที่ชัยนาทจริงแต่ไม่ใช่การอพยพนะครับเนื่องจากเป็นชาวชัยนาทที่เดินทางไปซื้ออาหารทะเลมาจำหน่ายซึ่งจากการตรวจสอบเชื้อนะครับในเบื้องต้นก็ยังไม่พบเชื้อแต่อย่างใดและตอนนี้ก็ให้ทุกคนนั้นกักตัวอยู่ในบ้านพักเป็นเวลา 14 วันโดยมีทางผู้นำชุมชนทางอสม.นะครับร่วมกันเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับ